ขอบคุณมากครับสำหรับอาหารมื้อนี้ ที่คุณวันอุตส่าห์ให้เกียรติผม
อุ๊ยตายทุกมื้อก็ได้นะคะคุณหมอสำหรับคุณหมอประวิตร
อืมรบกวนเปล่าๆครับ
แหม วันอยากให้คุณหมอมาอยู่นานๆเนี่ยถ้าคุณพริมไม่เชิญมาตรวจอาการหมอก็คงไม่มาใช่ไหมคะ
คุณวันอย่าคิดเช่นนั้นสิครับ สวัสดีครับวันหลังพบกันใหม่
เออมาหาวันบ่อยๆนะคะวันคิดถึงคุณหมอมากเลยค่ะ
อืม
นะคะคุณหมอ
ครับครับ
อืม
อย่าลืมนะคะบ๊ายบาย
ไม่ลืมครับ อืมพี่วันเวอร์กับหมอประวิตรจนดูน่าเกลียดนะแม่
อืมน่าเกลียดอะไรกัน แม่อยากให้หมอประวิตรน่ะลงเอยกับเยวันสักที เพราะหมอประวิตรน่ะรวยจะตายไป
นินทาอะไรพี่อีกประเทศ แหมพอจะได้เป็นเจ้าของทัพเทวาแล้วก็วางมาดหน้าดูใช่นะ
ดูคุณแม่กับพี่วันน่ะหายใจเข้าออกอยากจะให้ทัพเทวาเป็นสมบัติของผมจนเกินไป
<laughs> ฮ่าฝันของแม่กำลังจะเป็นจริง อีกไม่กี่วันมันก็คงรู้ผล
อืมถ้าหากพงพิษณุไม่ปรากฏตัวขึ้นซะก่อน จริงไหมคะแม่
แต่แม่มั่นใจว่าพงพิษณุน่ะตายไปนานแล้วเพราะว่ามันนานถึงตั้งสิบสองปีมาแล้วก็ยังไม่กลับมา
ผมไปก่อนแล้วครับ
ทำเป็นไม่แยแสทั้งทั้งที่พี่กับแม่ช่วยกันลุ้นเพื่อใคร ถ้าไม่ใช่เพื่อพวกเราเหรอตาเทพ หมันไส้ ไม่สนใจ คุณแม่มั่นใจเหรือคะว่าพงพิษณุตายแล้ว
โอ้ยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า เชื่อแม่เธอ
เอ๊ะ คุณแม่หมายความว่าอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อไม่มีอะไรหรอกลูก แม่เดาเอานะ
อ๋อ
ก็ลองคิดดูสิจ๊ะ พงพิษณุ หายไปจากทัพเทวาตั้งสิบกว่าปีมาแล้ว ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เขาก็ต้องมาปรากฏตัวสิ นี่ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่หกเดือน ถ้าพงพิษณุยังไม่กลับมา ทุกอย่างของทัพเทวา ก็จะต้องตกเป็นของอดิเทพตามพินัยกรรมแต่เพียงผู้เดียว
อืมเว้ยทีนี้ฝันของเราก็เป็นจริงสักทีนะคะ
ไปลูก สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหลวงมาก็ดีละ ดิฉันมีธุระจะพูดกับคุณหลวงสักหน่อย
เออเรื่องอะไรไม่ทราบครับ
ดิฉันอยากจะให้คุณหลวงตรวจสอบดูว่า ทรัพย์สมบัติของตระกูลเทวันน่ะมีอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ช่วยทำรายละเอียดส่งให้ดิฉันด้วย
เอ๊ะ คุณนายต้องการทราบไปทำไมครับ
ก็ทุกอย่างของทัพเทวา จะต้องตกเป็นของลูกอดิเทพแล้วนี่คะ
ตามพินัยกรรมได้ระบุไว้ว่าถ้าไม่มีคุณพงษ์พิษณุก็ต้องเป็นของอดิเทพนี่คะ
อืม
ยังมีเวลาอีกตั้งหกเดือน ถึงจะเชื่อได้ว่าไม่มีคุณพงษ์พิษณุ
ก็อีกไม่นาน อย่าว่าแต่หกเดือนเลยต่อให้อีกหกปี คุณหลวงก็ไม่มีทางพบพงษ์พิษณุ คุณหลวงทำตามคำสั่งดิฉันก็แล้วกัน ทุกอย่างจะได้เรียบร้อยแล้วก็ดีเองเข้าใจไหมคะคุณหลวง
เอาไว้อีกหกเดือนค่อยว่ากันดีกว่าครับ ผมขอตัว
แหมดูช่างมั่นใจซะเหลือเกินน่ะว่าพงษ์พิษณุจะกลับมาทันการ
ถ้าพงษ์พิษณุมาจริง ดิฉันจะเตรียมต้อนรับค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะคุณหลวง
เออสวัสดีหนูดุจดาว
คุณพริมท่านกำลังรออยู่ค่ะ
เออคุณพริมท่านคงจะร้อนใจเรื่องคุณพงษ์พิษณุนะ
เมื่อไหร่คุณพงษ์พิษณุของดาวจะกลับมาคะ
เออ คุณหลวงคงทราบดีใช่ไหมว่า อีกหกเดือนที่จะถึงเนี่ย ถ้าพงพิษณุหลานของฉันไม่กลับมา ทัพเทวาทั้งหมด ก็จะต้องตกเป็นสมบัติของอติเทพเขา
ครับผมข้อนี้ผมทราบดี
แต่ฉันยังไม่สิ้นหวัง และรอการกลับมาของหลานนุ
มันนานเหลือเกิน สิบสองปีที่คุณพงษ์พิษณุหายสาบสูญไป
แต่ฉันรังเกียจความเป็นไพร่ต่ำช้าของแม่ลำดวน ยิ่งแม่วันอาทิตย์ลูกติดของแม่ลำดวนด้วยล่ะ ยิ่งพยอง ฉันคงตายตาไม่หลับแน่ ถ้าทัพเทวาของเจ้าคุณพี่ต้องตกเป็นสมบัติของอติเทพ คุณหลวงต้องช่วยฉันนะ
ผมยินดีรับใช้คุณพริมทุกอย่างครับ
ฉันอยากให้คุณหลวงสืบเสาะหาหลานอีกสักครั้ง เสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่า จ้างนักสืบช่วยหา แต่ทุกอย่างต้องปิดเงียบอย่าให้ใครรู้ว่าคุณหลวงกำลังทำอะไรอยู่นะ
ครับ ผมจะพยายามอย่างสุดความสามารถทีเดียว เออคุณพริมทำใจให้สบายเถอะครับ จะได้อยู่อยู่รอพบคุณพงษ์พิษณุในไม่ช้านี้ฮะคุณ คุณพงษ์พิษณุ โอ้ นี่คุณพงษ์พิษณุเทวันจริงๆเออนี่ผมไม่ได้ฝันไปแล้วเนี่ย
เออผมมาสมัครงานตามที่หนังสือพิมพ์ประกาศไว้ครับ
เออ
ผมชื่ออิดอิดอารันครับ
ฮะ
เออ ไม่ใช่พงษ์พิษณุอย่างที่เข้าใจครับ
เออ อิดอิดอาลัน
ครับผม เออนี่บัตรประชาชนของผมครับ
อืม แปลกจัง อืม เหมือนเหมือนจริงๆ แทบไม่น่าเชื่อ
เหมือนอะไรครับ
ขอโทษ คุณอิดลองหมุนตัวช้าๆสิ หมุนสิ อืม เอออายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดย่างยี่สิบเก้าครับ
อืมขอโทษ ลองเดินให้ผมดูสักนิดสิครับ
ผมบอกซะก่อนเลยนะครับว่าถ้าจะให้ผมแสดงภาพยนตร์แล้วก็ผมแสดงไม่เป็นหรอกครับ ผมของานอย่างอื่นให้ผมทำดีกว่าครับ
อืมแน่นอน ผมมีงานที่สำคัญที่สุดให้คุณทำเงินเดือนดีแต่ว่าต้องขอเก็บเป็นความลับรู้กันแค่คุณกับผมเท่านั้น ตกลงไหม
ผมชักสนใจงานนี้ซะแล้วล่ะครับ
อืม
คุณหลวงบอกมาเถอะครับว่าจะให้ผมทำงานอะไร
อืมอ่ะเชิญนั่งก่อน อืม คุณอิดช่วยดูรูปนี้สิว่า คนในภาพเนี่ยคุณใช่ไหม
ผมอยากจะบอกว่าใช่เพราะมันเหมือนกันมาก รูปถ่ายนี่ใครครับ
คุณพงษ์พิษณุเทวันทายาทเจ้าของทัพเทวาครับ
แล้วมาเกี่ยวข้องกับงานอะไรที่ผมจะทำ
เกี่ยวตรงที่ผมจะให้คุณแสดงตัวเป็นพงษ์พิษณุแทน
เอ๊ะเออผมจะรับงานนี้ไม่ได้หรอกครับ
คุณอิดมีเหตุผลอะไร
ถ้าคุณพงษ์พิษณุตัวจริงกลับมา ผมไม่ถูกจับ